สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Neechannel เนาะ มื้อนี้นี่กะสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศเนาะ นี่สิตำรวมทะเลกินเนาะ เพราะว่ามื้อก่อนเนาะ นี่ไปหลิ้นนำเอื้อยทิพย์เนาะ แล้วกะเพิ่นกะตำสู่กิน และนี่กะมื้อนี้นี่กะอยากเนาะ คิดอยาก และนี่กะไปซื้อมาเนาะ ไปซื้อมาแล้วกะนี่กะสิตำกินกับหลานๆ เนาะทุกคน ไปเบิ่งหรือว่าไปติดตามไปพร้อมๆ กันเลย เด้ ตอนนี้นี่กะได้เตรียมเครื่องแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ใส่เอาไป
นี่
สบายดีป้าลุง
สบายดี
นี่หลานๆ เนาะ สิมาเป็นตากล้องให้
จะตำ
สบายดี
นี่เนาะทุกคน ตอนนี้เฮากะกำลังเตรียมเนาะ ใส่หมากเผ็ด มาปิ้นอยู่พี้ เฮากะสิเอาให้สีเผ็ดๆ แหน่จักหน่อย
แล้วก็มา
มีลม
เฮ้ย เฮาจะเอาบ่งก็บ่มีอ่าง
รู้แล้วมันลมเลย
ลงตอนตำกันเนาะบัดนี้
เฮาก็ตำเนาะทุกคน เฮาสิใส่หมากเผ็ดห่าวเนาะ หมากเผ็ดสุกมันบ่มี ตอนนี้เฮากะใส่หัว เด้ ใส่หมากเล่นลงไปเนาะ สีสันเป็นตาแซ่บ เอาใส่หมากนาวลงไปอีกเนาะ
แล้วก็เห็นมัน
ส้มหลายๆ เนาะ แล้วก็ใส่ปลาแดก พวกก็เห็นแน่ หอมขึ้นมาแล้ว ตากล้องน้ำลายสิไหลเลย
อยู่เนาะ
ให้ใส่หมักถั่วเนาะ หมักถั่วแล้วก็แครอทแล้วก็หมักหุ่งเนาะหมักหุ่งผัดมันเฮิมเสิร์ฟบ่
นี่นะ
เอาแบบนั้นเลยติ
โซ่ นี้
เสียนิดนึง
เสื่อม
มันแล้วโพดไม่แซ่บใส่เฮาสิใส่แต่แครอทนะ
ขอบกัน
มันสีแซ่บอยู่เด้นะ มันเป็นยำอันนี้นะ ไม่ได้ไหม โอ้
เด้งสีสันจะคือยูฮานเลย เด้
รถมาจับนะ
จะได้ไม่มีมาหุ่งเนาะ นี่ หอมขึ้นมาเลยนะทุกคนตากล้องก็จะ น้ำลายไหล มาซิมมาซิม มาสิบตำลายถ้าตำเลยไม่ได้มันมุนเนาะ เสียดายผมมีหมักพุงใส่เนาะ
นี่อันใดตัว
ซิมซิม
กินนะ
เป็นอะไรซิม
เปิดกุ้งเลยได้
จับอ่ะ
อืมจับนะ
แบ่งให้โลก่อน
กุ้ง
แบ่งให้โล นะทุกคนเฮากัน มาย่อใส่กันแล้วแม่นะนี่ได้โคกสีแตกแล้ว
นะคุณไม่เสียใจ
เดี๋ยวคนจะเจ็บ
เอ้า
พักชัก
นี่นะทุกคนตอนนี้เฮากะได้ตำแล้วเว้นเทียมห้อยแล้วเนาะแล้วเฮากะสิมากินเนาะกับหลานๆ
สวัสดีนะ
สวัสดีซิซี่ก็ได้เดิน ก็มีไหนแต่ว่า
แซ่บเดี๋ยวมาเด้อพี่น้อง FC บัดสุขุทุกคนนะมากินนำกันตำรวมทะเล
เอาเนี่ย สวัสดี
คุณแม่ก็มากินนำเนาะ แล้วก็หลาน
สบายดีสบายดี
ฟังเลยค่ะ
ทั้งหมดสิมากินเนาะ
ไทยยังกินบ่
โอ้ยนะ
ค่ะค่ะเอามาค่ะ
นี่เว้าผิดเนาะ
โอ้ยคือว่าคน
ผักสลัด คืออยู่ตลาดนะทุกคน
เขาปียังมากินบ่ของหอม
หาไม่เจอ
ผัก
หาไปใส่หมักถั่วแล้วก็ปลาหมึก
มากินกับอัน
ข้าวปุ้นเนาะ
มากินกับอันแก้วกระป๋าเด้
ก็ ใช่หรือว่าแม่
แบบ
อร่อย
ใช่ปะนะ
แซ่บ
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเนาะ ไปหลินนะเว้ยทิพย์แล้วก็เพิ่นตำให้กินแล้วก็แซ่บถึงความติดใจแล้วก็คิดอยากอยู่
เอาเข้ามาเนี่ย
หามัน
เพาะใช่ไหม
ใส่มือเลยนะคะบ่ได้ใส่ไมโคร
ให้มันแซ่บ อืม
อืม
เอาไปไข่ต้มมาซ้อมหน่อยใช่ไหม
หมูเข้ามาบ่
ข้าวที่บ้า มันยิบกันแบบ
ก็เยอะนะ แซ่บมาทุกคนร้านกูสิลุกไปกันจนต้องยิบก่อน โดนๆสิได้กินเถื่อเนาะอาหารทะเลเพราะว่ามันเป็นอาหารราคาแพงนะทุกคน
อันเดียว อันนี้มันกินน้ำ อย่าง
เป็นไงนะ
มันเห็น ขึ้นของเขาเห็นผลว่ะมันมาส่งให้
จะได้บ่มีหวังหุ่ง หวังหุ่งมันสุกเพิ่ม
มาแบ่งเธอไม่อยากให้ค่ะนะ
อืม ถึงเอออยู่
ไม่จ้า
เดี๋ยวมา
เธอแล้วสองหน่วย ไอ้โลด
ไม่รู้แล้ว
แล้ว
แค่เราไม่ไข่นะ แล้วก็กิน
เกาะไข่หมูหาง
นี่เปิดเป็น
คนเนี่ยกุ้ง มันผม
อืมฟังตัว
เราก็จะกินกับหลานๆเนาะแล้วก็คุณแม่หลานสามคน แซ่บเนาะร้านหมักอาหารทะเลเลยซื้อมาสู่กินเนาะทุกคนอันนี้กินคนเดียวกับย่านบ่แซ่บ ซื้อมาแต่ว่านนี่เนาะ
เก็บมา
ถ้าร้านผักของเรียนแล้วนี่ยังเห็ดสู่กิน
โอ้โหแดง โหมัน
จ้า
ได้แล้ววัน
บอกใคร เข้ามา
คนมีชมนึกดักอ่ะ
ผม
นะ
นะ
ขนมโจรน้ำเหรอ
โตนก็โตน ให้มันโตนนะให้มันโตนนิดนึง
อืม
แซ่บ แซ่บบ่พ้น
แซ่บ
มื้อนี้พาหลานไปปลูกอันต้นหมากม่วงเนาะแล้วก็ปลูกแล้วเราก็มากินตำเนาะ กินแล้วแม่กุ้งนำ
อืมเนาะ
อืมแล้วผมเลยนะกดนะ
ผมยังดี
ข้าวผม
ไม่ได้เอาทำเงินก่อน
น้ำมันไปก้อนไปกับมันเงี้ยเลยทุกคน
ทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้กินเบิดแล้วเนาะ แล้ว ทุกคนตอนนี้นี่ก็ได้กินแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะและคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายนะมีแต่นี่มารีวิวการกินตำรวมทะเลให้พี่น้องเบิ่งเนาะถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย